นะ
รัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
อย่านะ
โอ้มาแล้วเหรอ
ยำกล้องคือกัน
คันไหน คันนู้นขึ้นไปคันหลังขึ้นไป คันหลัง
ของเราสีดำแหละ
คันหลังคุณ
ป่าตัว พี่ช่วยพี่เจ้าอย่าบังกล้องคอยเด้อคุณข้างหน้าเต็มสะ
บังมิดเลยเด้แต่ฉันบังแกนี่บังมิดเลยเด้
ตอนนี้คณะผู้ที่ติดตามท่าน นายกรัฐมนตรีนะคะได้เริ่มเดินทางมารอต้อนรับ แล้วนะคะ
บังเฮาหมดเลย
โอ้ยสูงมาได้เลย
นายอย่าบังเด้อ มองบ่เห็นนายก
อย่าบังอย่าบังเลยค่ะอย่าบังเลย
นายอย่าบังเด้อที
นายอย่าบังเด้อ
แล้วหัวหน้าบังผู้ช่วยเฟิร์นมิดเลยเด้นี่ บังเฮา
ไม่ต้องเอาผมเข้ากล้องนะ ไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้องเอาผมเข้ากล้องนะเดี๋ยวจะได้ไม่บัง
ตื่นเต้นจะได้นู่นเด้พบนายกตัวเป็นๆนู่นสีดำหุ่น
นี่
คันใด
ดูทะเบียนรถแกไว้ดีๆงวดนี้ออกแน่
นั่นดีคันไหน
ฮะ สามตัวเดียวจะจังไรล่ะ ทะเบียนรถแกงวดนี้ออกแท้
ไหนคันไหน
นี่เด็นี่คันดำนี่
สีดำนี่เด้
คันดำนี่เด็
สิได้เบิ่งทะเบียน
เขาบ่ายยืนเด้อเขาบ่ายยืนเด้อ
14 14หรืออะไรทะเบียนรถเอาไม่ใช่ไม่ใช่แม่
ปูนปูนลูกดูนะลูกคอยดูนะ
ของแต่
โอ้หยุด
เราเห็นง่าย ฉันเห็นง่าย
ตอนที่ท่านมานะคะลุกขึ้นยืนปรบมือต้อนรับท่านเลยนะคะลุกขึ้นยืนปรบมือ ขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านเศรษฐา ทวีสินและคณะนะคะได้เดินทางมาถึง บริเวณจัดงานพืชสวนโลกนะคะ โดยมีทีมของคณะกลุ่มสตรีของอำเภอคงของเรานะคะได้ผูกผ้าขาวม้านะคะเป็นการแสดงถึงน้ำใจอันงดงามของชาวอำเภอคงเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะในระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐา ทวีสินและ คณะรัฐมนตรีที่ร่วมติดตามในวันนี้นะคะได้รับการผูกผ้าแสดงการต้อนรับจากพี่น้องชาวอำเภอคงของเราแล้วนะคะ วันนี้ ถือว่าเป็นเกียรติและก็เป็น นิมิตหมายอันดีของพี่น้องชาวอำเภอคงของเรามากๆเลยค่ะ ท่านคะท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะท่านเศรษฐา ทวีสินขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ และคณะทุกท่านเลยนะคะวันนี้ชาวอำเภอคงขอแสดงความขอบคุณนะคะท่านได้มาให้กำลังใจแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมพี่น้องประชาชนของเราได้มาพบปะทักทายนะคะพี่น้อง อำเภอคงของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือยาวๆดังๆเลยนะคะขอเสียงอำเภอคงของเราค่ะ เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของพี่น้องชาวอำเภอคงของเรานะคะที่ได้ รับ ต้อนรับ